สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนทำป๊อปคอร์นรสหวาน โดยใช้ตู้ทำป๊อปคอร์นนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ตู้ป๊อปคอร์นจะมีทั้งหมด 3 สวิตช์ สวิตช์ทางขวาสุดจะเป็นไฟแล้วก็ตัวอุ่นข้างล่างนะคะ อันนี้จะเปิดไว้ตลอดเวลาใช้งานก็จะเปิดไว้ตลอด เวลาเราจะทำป๊อปคอร์นเราจะเปิดสวิตช์2อันนี้ เมื่อเปิดสวิตช์แล้วนะคะ เราก็ใส่เนย ใส่ประมาณ 3 ช้อนนะคะ เสร็จแล้วใส่เกลือค่ะ เกลือป๊อปคอร์นจะเป็นเกลือสีส้มแบบนี้นะคะ ใส่ประมาณปลายช้อนนิดๆให้ออกเค็มเนี่ยนิดๆเสร็จแล้วใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลจะเป็นน้ำตาลทรายปกติเลยนะคะ ประมาณ 5 ช้อนค่ะ เมื่อใส่น้ำตาลแล้วให้รอเนยกับน้ำตาลละลายเข้ากันดีนะคะ แล้วค่อยใส่ข้าวโพดค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายหมดแล้วเราใส่ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดก็ประมาณ 3 ช้อนนะคะเสร็จแล้วดึงฝาลงมาปิด แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะแตกออกมาค่ะ เมื่อข้าวโพดเริ่มล้นออกมาจากหม้อนะคะ ให้เราปิดปุ่มกลาง จะเป็นปุ่มความร้อนนะคะ ปิดปุ่มนี้ พอข้าวโพดเงียบนะคะ เราก็จะปิดอีกปุ่มหนึ่ง ซ้ายสุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ รีบเท ข้าวโพดลงมานะคะ เมื่อเทข้าวโพดลงมาแล้วนะคะ ให้เรากระจายข้าวโพดให้ทั่วนะคะ เพื่อที่จะให้ข้าวโพดเย็นตัว แล้วเราค่อยนำไปใส่ภาชนะค่ะ